คุณผู้ชมเองวันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าเราอาจจะใช้เงินสดน้อยลงนะคะเพราะว่ามีธุรกรรมที่เราสามารถทำได้ผ่านออนไลน์นะคะแล้วก็การใช้ผ่านตัว mobile banking นะคะ ล่าสุดเองค่ะทางด้านของแบงก์ชาตินะคะก็เตรียมนะคะที่จะทำให้ประสิทธิภาพในการชำระเงินสูงขึ้นและทำให้คนไทยก็มีโอกาสที่จะใช้เงินสดลดน้อยลงด้วยนะคะคาดว่าจะเหลือแค่ 10-20% เท่านั้นในอีกราว 3-5 ปีข้างหน้านะคะเรื่องนี้ทางด้านของคุณดารณีแซ่จูค่ะผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับระบบการชำระเงินนะคะรวมถึงคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะได้ออกมาเปิดเผยว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยได้เผยแพร่ทิศทางการพัฒนาระบบการชำระเงินภายใต้ภูมิทัศน์ใหม่ภาคการเงินไทยฉบับปี 2568 นะคะซึ่งเป็นตัว Payment Directional Paper เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในระยะ 3-5 ปีข้างหน้าเป้าหมายหลักค่ะที่จะเน้นก็คือการพัฒนาระบบการชำระเงินให้สอดคล้องกับพัฒนาการข้างต้นแล้วก็ให้สอดคล้องกับบริบทของประเทศไทยมากขึ้นโดยเฉพาะโจทย์และความท้าทายเชิงนโยบายนะคะด้านแรกก็คือโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยที่มีสัดส่วนของเศรษฐกิจนอกระบบค่อนข้างสูงกิจกรรมหลายกิจกรรมยังอาศัยเงินสดเป็นหลักทำให้ไม่ถูกบันทึกเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ 2 คือการปรับตัวกับเทคโนโลยีใหม่นะคะอย่าง Distributed Ledger Technology หรือว่า DLT Tokenization และรวมถึงปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ซึ่งอาจจะสร้างความเสี่ยงนะคะในรูปแบบใหม่ขึ้นมาด้วยและ 3 ก็คือภัยทุจริตแล้วก็ธุรกรรมที่ผิดกฎหมายจากการที่ระบบการชำระเงินนั้นอาจถูกใช้เป็นช่องทางในการกระทำความผิดรวมถึงความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นด้วยค่ะ
ซึ่งเรามาดูกันนะคะว่าในระยะยาวนะคะ 3-5 ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร คุณดารณีก็ประเมินนะคะว่าสัดส่วนนะคะการใช้เงินสดในประเทศไทยน่าจะลดลงนะคะเหลือประมาณ 10-20% เพราะในช่วง 8 ปีที่ผ่านมา 8 ปีนี้นับตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2567 การชำระเงินดิจิทัลของประเทศไทยก็มีความก้าวหน้า แล้วก็ขยายตัวเป็นอย่างมากเลย ซึ่งตัวเลขการใช้ Digital Payment อยู่ที่ประมาณ 650 ครั้งต่อคนต่อปีในปี 2567 นอกจากนี้ประเทศไทยก็มีสัดส่วนการใช้ Fast Payment หรือ PromptPay เป็นอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับนานาชาติด้วย และปัจจุบันปริมาณการทำธุรกรรมผ่าน Mobile Banking ก็เพิ่มขึ้นถึง 25 เท่า และ PromptPay ก็มี ยอดในการทำธุรกรรมสูงสุดต่อวันประมาณ 95 ล้านรายการ เอาเป็นว่าเฉลี่ยต่อวันก็อยู่ที่ประมาณ 70 ล้านรายการด้วยกัน นอกจากนี้ในช่วงที่ผ่านมาแบงก์ชาติได้ยกระดับมาตรฐานของ Mobile Banking Security เพื่อให้เกิดความปลอดภัย ส่งผลให้ในกรณีที่ผู้ที่ใช้เนี่ยไม่ได้โอนเองเหลือศูนย์ตั้งแต่ต้นปีนี้ก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้คนในการใช้ Digital Payment ซึ่งท่ามกลางความก้าวหน้าของการชำระเงินดิจิทัล ก็ทำให้การใช้เงินสดในประเทศนั้นจะลดลงจริง ซึ่งจากการสำรวจก็พบว่าคนไทยนั้นใช้เงินสดลดลงจากประมาณ 63% ในปี 2564 เหลือ 54% ในปี 2566 อันนี้ตามข้อมูลจากแบงก์ชาติค่ะ แต่ว่าสัดส่วนของการใช้เงินสดของคนไทยในการรายงานของ The Global Payment Report นะคะของ WorldPay by Fitch นะคะในปี 2567 ยังอยู่ที่ 31% ซึ่งก็ถือว่ายังเป็นตัวเลขในระดับที่สูงแล้วก็ใกล้เคียงกับประเทศญี่ปุ่นซึ่งแบงก์ชาติก็ยังคงตั้งเป้าให้ประชาชนใช้ Digital Payment เป็นทางเลือกหลักมากขึ้นแบบมีคุณภาพโดยเฉพาะ ซึ่งกลุ่มที่ได้รับประโยชน์ก็แต่ว่าไม่ได้ใช้อย่างเต็มที่อย่างเช่นธุรกิจ SME อย่างไรก็ตามแบงก์ชาติก็ชี้นะคะว่ามีบางกลุ่มที่ไม่ควรจะถูกกระตุ้นให้ใช้ Digital Payment ก็อย่างเช่นกลุ่มผู้สูงวัยที่อาจจะมีความเสี่ยงนะคะมากกว่าประโยชน์นั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นข้อมูลนะคะที่ให้เราได้เห็นนะคะในช่วง 8 ปีที่ผ่านมาเรามีการใช้เงินสดในอัตราที่ขยายตัวเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถือว่าใช้เงินสดลดลงนะคะแล้วก็น่าจะใช้ Digital Payment เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะลดลงอีกในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะคะ
The Standard Economic Forum 2025 Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย 5-7 พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน 3 วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง 1,990 บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด 3 วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ 10 Event
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ